สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และสามารถอ่านได้ก่อนใครได้ที่เพจผู้แปลไพเฟอรี่ ถ้าว่างก็ขยัน ฝากติดตามผลงานกันแปลทางเพจด้วยนะคะ อันนี้ให้เธอ เอ๊ะ คือว่าพี่แอบอ่านไดอารี่รายสัปดาห์ของเธอ ดังนั้นพี่เลยเขียนให้เธอ นี่เป็นค่าชดเชยม.1/1 มองซ้ายมองขวา แอบหยิบ คงไม่ได้ใช้แล้ว เอ๊ะ ช่วยพี่ชายย้ายของ วันที่ 30 เดือน 6 2009 วันอังคาร ท้องฟ้าปลอดโปร่ง วันนี้อากาศดีมาก คุณแม่บอกฉันว่า วันนี้พี่ชายจะขนของไปที่หอพักของมหาลัย ดังนั้นหลังเลิกเรียนฉันเลยมาที่มหาลัยหนานฝู เพื่อช่วยพี่ชายขนของ เดินจากโรงเรียนมัธยมต้นของฉันประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้ว ได้ยินว่ามีบางครั้ง โรงเรียนมัธยมสุยรื่อจะมาขอยืมพื้นที่ของมหาลัยที่พี่ชายฉันอยู่เพื่อแข่งกีฬาด้วย อุ๊บ <laughs> ตอนแรกทั้งเสียงเต้นของหัวใจและลมหายใจต่างก็เร็วขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว หลังจากนั้น ราวกับว่าอากาศที่มืดครึ้มเปลี่ยนเป็นท้องฟ้าที่หอมหวาน หัวใจที่เต้นแรง ก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น เด็กสาวเริ่มมีความหวังเล็กๆ ครั้งหน้า เออ จื้อจื้อกลับมาแล้วเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ล้างล้างถูถู เมื่อไรจะเจอกันอีกนะ อยากโตไวๆจัง อยากให้วันเวลาเร็วขึ้นอีกนิด ปิดเทอมฤดูร้อน ฉันไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ เธออยู่บ้านก็ตั้งใจทำการบ้านด้วยล่ะ ไม่ได้ ฮะ นี่เธอหวงฉัน จนไม่อยากให้ออกจากบ้านหรือไง เพราะแม่ไปต่างจังหวัดยังไม่กลับบ้าน ฉันหิวจะทำยังไง ฉันไม่มีข้าวกินนะ เด็กผี ตอนฉันอายุเท่าเธอ ถ้าพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน ฉันต้องทำอาหารเอง แล้วฉันต้องทำอาหารให้เธอด้วยเหรอ เอ๊ะ ไม่เหมือนกันสักหน่อยอ่ะ ไม่เหมือนกันตรงไหน พี่ไม่มีพี่ชาย แต่ฉันมีนี่นะ หอ หมดคำจะพูด ได้ ฉันไม่มีเวลามาเพ้อเจ้อกับเธอหรอกนะ เธอเลือกมาระหว่างให้ฉันออกไปซื้อ หรือจะรอตายอยู่ที่บ้านก็แล้วแต่ หืม ฮึม ปี๊บปี๊บปี๊บกดอย่างว่องไว พ่อคะ พี่ไล่ให้หนูไปตาย ฟึบ แย่ง นี่ไอเด็กผี เธอแกล้งฉันเหรอ <laughs> ฉันแค่แสดงละครเอง แต่ตอนนี้จะโทรจริงๆแล้วนะ ฟึบ โยน เอ๊ะ ได้สิ เธอโทรเลย พอคุยเสร็จ ถึงตาฉันตี เฮ้ย ถ้าพี่ตีฉัน พอพ่อกลับมา พี่โดนตีตายแน่ ได้สิ ก่อนที่พ่อจะกลับมาตีฉัน ฉันก็ตีเธอตายก่อน ออกจากคุ้มค่า เด็กผีจะให้พี่ชายคนนี้เดินไปหา หรือว่าจะมาเอง คือ เลิกคิ้ว งั้นพี่ไปเอง เอ๊ะ ขอโทษค่ะพี่ ขอโทษค่ะพี่ หนูจะไม่ทำอีกแล้ว โอ้ ปรับตัวเก่งดีนี่ ก็แค่เนี้ย อย่ามากวนฉันให้มาก ถ้าเธอเชื่อฟังพี่ชายคนนี้แล้วก็ ฉันจะหาขนมอร่อยๆมาให้เธอกินทุกวันเลย ฉันออกไปกับเพื่อนนะ ถ้ามีอะไรก็โทรมา อีกอย่างอย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าล่ะ ปัง เอ๊ะ เพื่อน <laughs> ไปหาเขาเหรอ รับชมจบแล้วอย่าลืม คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง NG พากย์มังงะด้วยนะคะ